เพื่อนๆคะ วันนี้พามาชมมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ต้นนี้นะคะ ดกมากเลยค่ะปีนี้ค่ะ จะเห็นว่าย้อยนะคะ เกือบถึงดินเลยนะคะ เพราะว่ากิ่งของเขาอะอยู่ไม่สูงเนาะ ต้นก็เป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มที่ไม่สูงมากค่ะ ต้นนี้ปลูกมาแล้วประมาณ 6 ปีนะคะทุกคนค่ะ ลูกงามมากค่ะ ออร์แกนิกนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ นี่ แต่ดินตรงนี้อาจจะชุ่มนะคะ ทำให้ลูกของเขาสมบูรณ์นะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์ อันนี้ลูกหนึ่งเก็บไปแล้ว พามาชมนะคะ ความงามของมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะทุกคน สวยไหม ภูมิใจมากค่ะ <laughs> ที่เห็นมะม่วงสวยขนาดนี้ ปกติแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ฉีดยา ไม่รดน้ำนะคะ แต่ว่าความธรรมชาติของเขาอยู่ที่ดินด้วยนะคะ ดินตรงนี้นะคะ อาจจะมีน้ำไหลมานะคะ จากเพื่อนบ้านที่ใช้น้ำนะคะ ตามร่องนี่นะคะ แล้วก็ทำให้ดินตรงนี้ชุ่มชื้นนะคะ ก็ทดแทนได้ ทำให้ต้นมะม่วงของเราอะเลี้ยงลูกได้ค่อนข้างดีค่ะ ลูกอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ว่าใหญ่แล้วสำหรับเรา <laughs> นี่ค่ะ ทุกคน ใหญ่นะ เต็มอุ้งมือแล้วเนี่ย ดกมากเลยค่ะ งามงามงามพุ้นล่ะ หน่วยงามยางอยู่ ทุกคน ดูข้างในค่ะ พุ้นล่ะ ลูกนี้แบบสบายเลย มานอนอยู่ตรงนี้อะ สบายไหม พุ้นล่ะ ข้างในดกมาก ให้ดูรอบๆค่ะทุกคน นี่ก็เดินออกมานะคะ มองมาเนี่ยมันสวยมากเลยนน ชมความงามของมะม่วงค่ะ ช่างเกิดมาให้มนุษย์กินเนาะ มะม่วงเอ้ย ข้างในดกมากเลย ดกกากสากแล้วคุณผู้ชมค่ะ สุดยอด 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 มาดูทางนี้อีก มาดูทางนี้อีก คุณผู้ชม เขาหวานมากเลยนะคะคุณผู้ชม น้ำดอกไม้ โอเค โอเคทุกคนคะ นอกจากต้นนี้แล้วเราพาไปดูอีกต้นหนึ่งเนาะ อันนี้คือ น้ำบาดาลนะคะ ทำหลังคาไว้ให้เขา นี่ก็ต้นฝรั่งค่ะ ฝรั่ง ทุกคนคะ นี่ก็สวนผสมแล้วค่ะ อันนี้ก็ต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่ง มะม่วงอะไรไม่แน่ใจเนี่ย ใบเบ้อเร่อเลย ใบใหญ่มาก ยายปลูกไว้ตัวเนี้ย นี่ฝรั่งกิมจูนะคะ ค่ะ แล้วก็ จะไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นก็ดกมากเลย มะม่วง พันธุ์เดียวกัน น้ำดอกไม้ <laughs> ก่อนไปตรงนั้นนะคะ มาชมบรรยากาศตรงนี้เพิ่มเติมเนาะ อุ้ย นี่ค่ะ มันย้อยลงมาดินอย่างเงี้ย ย้อยลงมาต่ำมากคุณผู้ชม <laughs> ไม่ต้องขึ้นไปเก็บไปสอยเลยค่ะ เดินมาแล้วก็แบบ มากิน เก็บกินได้เลย อันนี้ เขียวเสวยค่ะ โอเค นี่บรรยากาศค่ะทุกคน เนี่ย ต้นที่เราดูเมื่อกี้นี้ โอเคนะคะ โอเค ทุกคนคะ แล้วก็พามาดู ต้นใหญ่ ต้นนี้ปลูกก่อนเพื่อน อันนี้ต้นลำไยนะคะทุกคน ยังไม่เป็นลูกเลย เคยเป็นนิดๆหน่อยๆ ทีละลูกสองลูกสามลูก ปีนี้ยังไม่เห็นเลย โอเค นี่ฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจู ต้นสูงแล้ว ปลูกได้ประมาณ1 ปีเศษๆนะคะ โอเคทุกคน เป้าหมายก็คือพามาเมือง มะม่วงน้ำดอกไม้ต้นเนี้ย ต้นนี้ดกมากเลย จริงๆแล้วก็ตัดกิ่งไปหลายรอบเนาะ ค่ะ นี่แหละ ห้อยย้อยลง ต้นนี้หวานหวานมากๆเลยนะคะ หวานแบบหวานเจี๊ยบเลยนะคะทุกคน ออร์แกนิกคือเก่านั่นแหละ ไม่ทำอะไร ธรรมชาติดูแลเขาแล้วก็ มาเก็บกินอย่างเดียว ทุกคนคะเราจะพาออกไปข้างนอก เพื่อไปดูข้างนอก กิ่งข้างนอกอ่ะ มันดกมาก คนชอบสวนคุณผู้ชม <laughs> หลงไหลในสวน <laughs> เห็นต้นไม้อ่ะ ที่เขามีลูก มีผลให้เรากินอ่ะ ก็มีความสุขแล้วคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะข้างมองไปนู่นเป็นหนองนะ หนองน้ำของชาวบ้าน นี่นะคะ สวนนะคะ ค่ะนี่คือ เสากิโลนะคะ ไปวาปีปทุมจากนี่26 กิโลไปดอนหวานนะบ้านดอนหวานนะ5 กิโลนะคะ แล้วก็ทางหลวง 14 กิโลนะคะไปมหาสารคาม นี่ค่ะ14 20 กิโลแล้วบ้านหนองจิกนะคะ ปากทางก็14 กิโลมหาสารคาม20 กิโลนะคะทุกคน ค่ะ ทุกคนคะ เป้าหมายก็คือมาดูมะม่วงต้นนี้แหละข้างบน นี่ค่ะเคยมีกิ่งนะคะเยอะมากเลยมันจะออกเยอะมากตอนนั้นนะแล้วก็มันไปเกี่ยวสายไฟเกี่ยวต้นไฟนะคะเสาไฟต้องตัดออกก็เหลือแบบรูปภาพแบบนี้แหละ เห็นไหมคะ ดกไหม ดกมากเลยค่ะ นู่น สวยมากๆโอเคนะคะทุกคน ออกทางโน้นเข้าทางนี้เนาะ มี2ประตู ค่ะมาแล้วนี่ลูกโปรด <laughs> เกิดยุ่งเงา เล็กๆก็ติดด้วยเนี่ย นี่สวนผสมอีกแล้วแหละ <laughs> สวนผสมมาเมืองท่านนี่คุณผู้ชมค่ะ เฮ้ยมองไปดกปะคะแล้วค่ะ ต้นมะม่วงอ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนมะม่วงโอ้ยอยู่เมืองนอกบ่ได้กินนี่คุณผู้ชมค่ะมันบ่มีมะม่วงให้กินเลย บ้านเฮาบ่อึดบ่อยากแต่แนวกินเนาะ อุดมสมบูรณ์คัก ดินแดน แห่งสุวรรณภูมิเนาะ ขอบคุณค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ ก็ชื่นชมมะม่วง <laughs> นานๆมาทีค่ะทุกคนไม่ค่อยได้กินเลยอยู่เมืองนอก10 ปีก็ไม่มีมะม่วงกินเลย พอมานี่แบบก็ ชื่นใจที่ได้เห็นมะม่วงเขาสุกเนาะ เขาโตเติบโตเขาสุกไม่น่าฤดูที่เขาออกเนาะ สวัสดีค่ะ